ไร่ภู่ภักดีนะครับผม ไร่สตรอเบอรี่ภาคอีสานนะครับ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมไร่ของพี่ เป็นศูนย์เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อภาคอีสานด้วยนะครับ สตรอเบอรี่ มาเก็บสตรอเบอรี่ได้นะครับผม ลูกโตๆมีสามสี่สายพันธุ์ครับที่นี่ มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับที่นี่ครับปลูก นะลูกจะไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้จะสามหน่อ ตอนเที่ยงนะครับ ผมก็อาจจะ ถามไว้แล้วก็
อันนี้
แม่ยายอยู่โคราช แก
อืม
แล้วก็ญาติแกเกษียณแล้วเผื่อจะให้แกทำอะไรเงี้ยครับผม ผมไม่มีที่เท่าไหร่แกอยู่นู่นมีที่แช่ กากมะพร้าวสับนะครับผมสักสองสามวันเพื่อให้สารแทนนินออกครับเอาไว้
ที่
เอาไว้ใส่ สเต็ก
เมื่อคืนร้านก็ร้านเอ่อพิซซ่าที่ไปกินเมื่อคืนก็เป็นลูกค้าซื้อพวกนี้เหมือนกัน
ตัวนี้อะไรอ่ะ ตัวนี้อะไร
ไม่รู้แต่ถามพี่เขา รู้จักแต่โรสแมรี่
เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้สตรอเบอรี่อยาก
เถียงกันอยู่หลายวัน ต้นอายุกลางซึ่งไม่ทันฮะไอ้ต้นเมื่อกี้ที่เห็นในกระถางอ่ะ
อ๋อต้นนี้คือเตรียมส่งใช่ไหมครับประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่มันไม่ทันแล้วครับมันหมดแล้วมัน มาทางนี้ลูกหมา
ตอนนี้จะเป็น โรงเรือนแบบว่า ไม้อนุบาลออกจากออกจากขวด ก็คือเป็นสแลนสแลนแปดสิบแปดสิบ
อันนี้แปดสิบ
ความเห็นอยู่
ถ้าเป็นใน อนุอนุบาลเสร็จแล้วก็จะห้าสิบใช่ไหมพี่ที่พี่ลองไว้ตรงโน้นห้าสิบ
ใช่ใช่เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้หมดไม่มี
ครับ
เนี่ย
แล้วสีดำๆนี่อะไรอ่ะพ่อ
พีทมอส
พี่พอ
เป็นมออย่างเดียวเหรอคะ
ใช่
พีทมอสล้วน
เนี่ยรากไม่มีเนี่ยเห็นไหมมีที่ไหนล่ะ เดือนนึงละที่ควบ
อ่าอันนี้ประมาณเดือนหนึ่งครับ อันนี้ออกจากขวดก็จะประมาณเล็กกว่านี้นิดนึง
ครับ
ไม่เอา
ครับอาคารเพาะเนื้อเยื่อครับของภู่ภักดีครับเป็นศูนย์ ศูนย์เพาะเนื้อเยื่อภาคอีสาน ครับพี่หนุ่มครับผมนี่กำลังแพ็คของ ก็ถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อพี่เขาได้นะครับ พี่เขารับสอนในการเพาะเนื้อเยื่อ
แต่ทำไมต้องใส่หลายตัวจังเลยคะ
อะไรอ่ะ
แอร์ค่ะสองตัว
สาม
เหรอคะ
ตอนนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อ อืม
จริงๆโรสแมรี่คุณก็น่าทำนะ
นี่
ครับอยากได้อยู่
เออไม่ใช่ไม่ใช่โรสโทษที
แม่ครับลูก เดี๋ยวขวดแตกออกมา
นี่โรงเรือนควบแน่นนะครับผม ควบแน่นคือจะเป็นไอน้ำในนี้เลย ไม่ให้ไอน้ำ ออกไปจากพื้นที่นะครับ แล้วก็ต้นไม้เราก็ไม่ต้องรดน้ำครับผม